เทรดกราฟ 5 วิไม่ใช่เรื่องยาก เทรดไปทางเดียวเลย ในคลิปนี้ Master G จัดให้หนักๆ บวก 10 กว่าชุดภายใน 5 นาที กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Master G ครับ คนที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกของวงการเทรดได้อย่างมีความสุขครับ เพราะผมจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆนะฮะมาให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเรียนรู้และก็ทำกำไรกันได้เลยนะฮะมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคของผม และเอาไปทำตามเพื่อฝึกฝนทำกำไรได้ในทันทีครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook IG และ TikTok เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆซึ่งกันและกันฮะอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับและใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีเทรดผมได้ทิ้งลิงก์สมัครบัญชีเทรดของ 8xTrade ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วเพื่อนๆสามารถสมัครบัญชีเทรดได้ฟรีและจะมีเงินทดลองให้เพื่อนๆเล่น 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆครับส่วนใครที่อยากเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมนะครับเข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยโดยในกลุ่มเนี่ยจะมีโค้ชสอนต่างๆมากมายเยอะแยะเลยพร้อมกับมีไลฟ์สดทำกำไรฟรีด้วยเข้ามาศึกษากันก่อนครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าหากแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนก็ให้บอกเขาไปว่า MG หรือ Master G ก็ได้โอเคในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเอาใจสายซิ่งกันสักหน่อยนะครับกับสูตรเทรด Bridge นะฮะที่เราไม่ได้ทำคลิปกันออกมานานแล้วนะครับซึ่งสูตรที่เราจะเอามาใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่เราเคยได้ทำสูตรออกไปนะครับก็คือการเทรดทางเดียวนะฮะในการเทรด Bridge นะและเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าครับว่าในวันนี้เนี่ยผมจะสามารถเทรด Bridge ได้เท่าไหร่นะครับทุกคนนะในคลิปนี้เนี่ยผมมีทุนมาอยู่ที่ 1425 บาทครับก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนเข้าไปที่แพลตฟอร์ม 8xTrade ก่อนเลยนะฮะหลังจากนั้นครับให้เพื่อนครับเลือกไปที่โครงสร้างของตารางนะครับกดจิ้มไปฮะแล้วกดเพิ่มไปที่ 6 จอแบบนี้นะครับตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ยเคลียร์กระดานออกให้หมดก่อนเลยนะครับแล้วก็ให้ทุกคนครับเลือกกราฟนะฮะที่จอแรกนะครับไปที่โหมด Option นะฮะแล้วก็ไปที่ Bridge นะฮะหลังจากนั้นครับให้เพื่อนเนี่ยเลือกทุกๆคู่เงินนะครับที่ห้ามเหมือนกันแม้แต่คู่เงินเดียวนะตรงนี้ก็จะเป็นคู่นี้แล้วกันนะ ประมาณนี้นะผมเลือกมา 6 คู่เงินนะฮะแบบไม่เหมือนกันเลยแม้แต่คู่เงินเดียวนะเช็คดูก่อนด้วยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์กำไรของเราเนี่ยอยู่ที่ 88% หรือเปล่านะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์กำไรที่เราควรเทรดเนี่ยควรจะอยู่ที่ 80% ขึ้นไปเท่านั้นนะฮะหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆเนี่ยปรับเปลี่ยนจำนวนเงินครับโดยจำนวนเงินในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นเพียงจำนวนเงินที่ผมเอาให้เป็น guideline นะครับจริงๆเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับแก้ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะออเดอร์แรกตรงนี้เนี่ยเราใส่ไปจำนวนเงินที่ต่ำที่สุดครับคือ30 บาทนะฮะ70 150 280 540นะครับแล้วก็ออเดอร์สุดท้ายเนี่ยเราใส่ไปอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับทุกกราฟตรงนี้เนี่ยจะต้องวิ่งกันสลับกันมั่วๆแบบนี้นะฮะเราถึงจะใช้เทคนิคนี้ได้นะเราจะเทรดไปทางเดียวเลยครับซึ่งเราจะต้องบอกกับตัวเองตั้งแต่แรกก่อนนะว่าเราจะเลือกเทรดไปทางไหนอย่างเช่นผมคิดแล้วว่าเซตแรกเนี่ยผมจะเทรดขึ้นนะครับเราก็กด buy ไปเลยฮะ อย่างนี้นะ มีข่าวดีเนี่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละแต่คุณโดนลดเปอร์เซ็นต์นะครับหรือถอนเงินรอ 3-5 วันทำการแล้วเงินยังไม่ออกมาสักทีนะครับมาสเตอร์จีมีข่าวดีมาบอกครับเพื่อนๆนั่นก็คือหากเพื่อนๆได้สมัครผ่านลิงก์ของผมนะฮะและก็เข้าไปในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยตามให้ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะฮะก็แอดไลน์ได้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วบอกเขาว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ MG นะครับเดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องของผมเนี่ยแล้วเจอกันฮะ และถ้ามันแพ้เนี่ยเราก็มากด buy ต่อในจอที่2ฮะ แบบนี้ครับและถ้าเกิดมีจอใดจอหนึ่งชนะนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับมาเทรดที่จอแรกนะครับอย่างที่บอกนะฮะสูตรนี้เนี่ยเราเคยทำไปแล้ว1รอบนะครับแต่เดี๋ยวเรามาลอง test ให้ดูครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำนานแล้วฮะมาดูกันว่ามันยังสามารถใช้การได้อยู่หรือเปล่าและผมจะบวกมาเท่าไหร่โดยการเทรด Blitz ทุกๆเทคนิคของผมฮะผมเลือกให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งเวลาการเทรดอยู่ที่ไม่เกิน10นาทีนะครับผมจะเริ่มเทรดอยู่ตอนที่ 01:08 น.นะฮะและจะไปสิ้นสุดอยู่ประมาณสักตอน 01:18 น.นะครับโดยที่ TP ของผมนะฮะผมอยากจะได้สักประมาณ300บาทนะฮะ300บวกๆนะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าครับว่าเราสามารถทำกำไรได้หรือเปล่านะฮะอ่ะ buy แล้วกันฮะเรา buy ต่อฮะ buy ยาวๆฮะ ชนะครับชนะเทรดต่อฮะเอาลงบ้างฮะ แบบนี้แพ้นะแพ้ก็มาเทรดจอใหม่ฮะ แพ้ก็มาเทรดจอใหม่ครับไม่ต้องเครียดฮะ แพ้ก็มาเทรดจอใหม่ครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยฮะอันนี้ก็คือสวยครับก็บวกมาเรื่อยๆแบบนี้เลยเนาะผมมีเงินอยู่ที่ประมาณสัก480นะผมจะเริ่มนับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะถ้าเกิด TP ของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก780เนาะก็เทรดไปเรื่อยๆแล้วกันครับและระหว่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยเบื่อจนเกินไปนะครับผมจะมีการเร่งความเร็วนะแต่ผมจะไม่ปรับแก้อะไรเลยนะครับเพียงแต่การเร่งความเร็วตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ดูได้เลยครับว่าออเดอร์แต่ละออเดอร์ของผมเนี่ยออกออเดอร์ยังไงแล้วกราฟเนี่ยมันวิ่งไปยังไงครับผมบอกเลยนะว่าหากพวกเราไม่โลภครับสามารถทำกำไรได้แน่นอนนะฮะแล้วก็เงิน 200-300 เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับในการทำกำไรกับโหมดเทรด Blitz นี้นะ โอเคครับและไม่น่าเชื่อครับทุกคนนะผมเหลือเวลาเทรดอีกประมาณ5นาทีซะด้วยซ้ำนะผมเทรดไปทั้งหมดเนี่ยก็ประวัตินี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะก็เพื่อนสามารถไปย้อนดูกันได้นะครับตอนที่ผมเทรดนะฮะว่าผมเทรดยังไงได้บ้างครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผม lucky ด้วยหรือเปล่านะผมบวกมาทั้งหมด17เซตใน5นาทีนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆฮะทำกำไรทั้งหมดรวมตอนนี้มา 300 กว่าบาทนะฮะก็สามารถทำกำไรได้นะครับจริง ๆ เลยนะ แล้วสมมุติว่าหากเราเนี่ยครับเทรดทางเดียวไปนะฮะไปจนถึงจอที่ 6 แล้วมันแพ้เนี่ยผมแนะนำให้เพื่อน stop loss นะครับโดยจำนวนเงินทั้งหมดที่ผมเอามาลองแนะนำให้เพื่อนดูตรงนี้นะครับมันมีเงินลงทุนอยู่ทั้งหมด 2,370 บาทนะฮะซึ่งเอามาแลกกับ 300 กว่าบาทใน 5 นาทีเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะ แต่หากเราหมด stop loss ไปจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้พักนะครับแล้วก็ไปรอเทรดกันใหม่ในรอบอื่นนั่นเองนะครับทุกคนนะ trick เพิ่มเติมครับในการเทรดด้วยสูตรนี้ฮะคือเพื่อนๆนะครับจะต้องมีการสลับบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะกดขึ้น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 อย่างเดียวนะฮะสมมุติว่าเราชนะจอหนึ่งบ่อยๆนะฮะเราก็อาจจะลองกดขึ้นบ้างกดลงบ้างกดขึ้นบ้างกดลงบ้างเหมือนกับผมที่ลองทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อให้กราฟเนี่ยมันมีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่ายังไงซะ time frame 5 วินาทีเนี่ยมันมีการขึ้นลงขึ้นลงบ่อยอยู่แล้วนะครับโอเคครับเอามาฝากกันครับสำหรับโหมดเทรด Bridge ของเราที่เคยทำไปในคลิปแรกของช่องนะฮะยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ครับบวก 17 ชุดมาใน 5 นาทีนะฮะทำกำไรมา 300 กว่าบาทแบบง่ายๆนะครับและท่านเพื่อนชื่นชอบครับอยากให้ผมเอาสูตรเทรด Bridge ดีๆนะครับมาสอนเพื่อนๆอีกนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับหรือใครเนี่ยที่มีข้อสงสัยนะฮะอยากจะสอบถามผมเนี่ยก็สามารถทักมาสอบถามผมได้ในกลุ่มเลยนะฮะก่อนจากกันเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนใครเนี่ยที่อยากจะเข้ามาเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบ แล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนพิมพ์ไปว่า MG หรือ Master G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย